สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปเก็บใบก้ามปูค่ะ ยายจะไปเก็บใบก้ามปูมาหมักดินก้ามปูค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีดินปลูกผักนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปเก็บนะคะ วันนี้จะไปเก็บใบก้ามปูกับพี่บัวค่ะ พี่บัวเขาจะช่วยค่ะ ดูท่าทางเขาเดินนะคะ วันนี้มีเพื่อนไปเก็บใบก้ามปูแล้วนะคะ จะไปไหนคะคน พี่บัวเดินนำหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นใบก้ามปูของยายนะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ พี่บัวก็จะเอาไม้กวาดไปกวาดเอานะคะ นี่ค่ะต้นนี้ ต้นก้ามปูต้นนี้ใหญ่มากค่ะ พี่บัวเขาก็จะเก็บเศษไม้ออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไม้กวาดกวาด เราก็จะเอาอุปกรณ์ของเราก็เสียมมือค่ะ เสียมมือแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยมา เดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยมาใส่นะคะ พี่บัวเขาก็กวาดใบไม้กองไว้นะคะ ยายก็จะไปหอบใส่ถุงปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอาเสียมมือนะคะ ตักใส่ถุงปุ๋ยเลยนะคะ ใบก้ามปูของยายก็ได้1ถุงปุ๋ยแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะเอาถุงนี้ไปใส่นะคะ ถุงที่สองค่ะ พี่บัวก็เป็นคนกวาดนะคะ นั่นค่ะ กวาดแล้วก็เก็บเศษไม้ออกด้วยนะคะ ดูวิธีเอาใบก้ามปูของพี่บัวค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้คือใบก้ามปูที่เขาร่วงหล่นนานแล้วนะคะ หมักหมมแล้วกลายเป็นปุ๋ยค่ะ ย่อยสลายแล้วนะคะ เนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหม เป็นชั้นๆเลยค่ะ ใบก้ามปูที่ ร่วงหล่นทับถมนานๆนะคะ เขาก็จะเปื่อยผุ โดยที่เราไม่ต้องหมักนะคะ แต่ยายก็ต้องหมักอยู่ดีค่ะ เอาไปใส่ ไปหมักใส่ขี้วัวแล้วใส่ดินนะคะ ไว้ปลูกผัก สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ ได้ใบก้ามปูเยอะแยะเลยค่ะ
ให้พี่บัวลองเข็นดูค่ะ พี่บัวต้องทำข้อมือแข็งๆค่ะ ถึงจะเข็นได้นะคะ ตกลงยายเลยมาเข็นเองนะคะ พี่บัวเข็นไม่ได้ค่ะ
ขนก้ามปูค่ะ เอาไปหมักค่ะ เอาใบก้ามปูวันนี้ก็ได้7ถุงปุ๋ยนะคะ แล้วพรุ่งนี้ยายก็จะไปเอาอีกนะคะ วันนี้ยายจะเอามาหมักดินก้ามปูค่ะ ไว้ปลูกผักของเรานะคะ นี่ค่ะยายก็เอามาปลูกต้นหอมนะคะ เห็นไหมคะ หอมของยายกำลังงามเลยค่ะ
นี่ก็คือหอมเพาะจากเมล็ดค่ะ
ถอนต้นเขามาปลูกค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ หอมแบ่งต้นใหญ่ค่ะ พันต้นใหญ่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ